วันนี้นะคะเราจะพาเด็กๆมาทำพีระมิดเกี่ยวกับอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้าน ระบายสวยๆนะจ๊ะเด็กๆนักเรียนอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านมีอะไรบ้างนะ
มีไม้กวาดครับ
ไม้ถูพื้นแล้วก็อะไร
ไม้
<laughs> ระบายสวยๆ นักเรียนทำอะไรคะอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านมีอะไรบ้างเอ่ย ไม้ถูพื้นไม้กวาดแล้วก็อะไร เครื่องดูดฝุ่นอะไรอีก
แล้วก็ไม้ถูครับ
โอเคสวยมาก เสร็จแล้วนักเรียนก็พับหรือยัง ไหนบีบีพับหรือยัง พับแล้วค่ะติดกาวเร็วลูกติดกาว ติดกาวตรงมุม
ครูคะหนูขอตัดไฟฟ้า ครูคะอันนี้ของหนู
พีระมิดของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นยังไงคะนักเรียนสนุกหรือเปล่า แน่เราได้พีระมิดแล้ว